สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาปีนเขา วันนี้อากาศดีๆที่ฟินแลนด์จ้า ดู นี่เขาตัดต้นไม้ อุ๊ย เขาตัดต้นไม้ทุกคนดูดิ แบบดีมากเลยอะโอ้โห โอ้ขึ้นมาเกือบไม่ได้เมื่อกี้ ต้องไปหา ดอกไม้นิดหน่อยทุกคนสีสวยๆนี่ทุกคนเราขึ้นมาบนเขาแล้วดูทางหายขึ้นมาบนเขาแล้ว นู่นเขา ท้องฟ้าหอบแผลเนี่ยท้องฟ้า ดูต้นไม้จะดีตายละเขาสวยงามไหมทุกคน นี่ อุ้ยเหมือนเด็กมันจะมอไซค์เด็กๆเอามอไซค์ขึ้นมาโอ้โห อะไรเนี่ย อะไร This can eat เนี่ยเนี่ยกินได้
No, I don't know what it is.
Onion same
It's only. You sure?
ไปดิดมดม
Yeah.
หอมไหม
Why it's here?
อืม This scarlet
Mikä?
เนี่ยไอตี
No, no, no. Garlic. No. Something grass.
ฮะ
Something grass. Maybe come from saying they have farm over there for
ดูบ้านคนเพื่อใน แบบ
before, so fly here for onion.
อ๋อ
Maybe like that. House.
ฟินแลนด์ วันนี้อากาศดีดี
Really have everywhere.
อืม ดูดอกไม้สีเหลืองเนี่ย นี่บนภูเขาเด้อทุกคน ทุกคนเอ้ย กลับมาจากไทยก็ไม่สบาย ไม่ได้ทำคลิปเลย ดูทุกคนสวยไหม เพิ่งจะดีขึ้น ทำเป็นเล่นกลิ้งลงไปได้นะ กรุกกระกรุกกระ โอ้ยเหนื่อยนะทุกคน ดูสิ ความสวยงามตอนนี้ต้นไม้ก็กำลังจะเขียวทุกคน ตรงนู้นก็เป็นโรงกระดาษเนาะ นี่ก็เป็นบ้านคน ความสวย อยู่ใกล้บ้านเรานะเนี่ยทุกคน ภูเขา แล้วก็ใกล้ถนนใหญ่ด้วย โอ้ยนั่น ผู้ชายขึ้นไปยืนอยู่ตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวสิดอกไม้นี่ ขนาดไม่มีฝนเลยนะเนี่ย ความอยากขึ้น นะ ปีนขึ้นไป โอ้ย เด็กน้อยเขาเอามอไซค์นะ เด็กฟินแลนด์เอามอไซค์มาขับ เฮ้อ เหนื่อยแล้วนะเนี่ย แสดงว่าเรา ปีนี้ยังขึ้นเขาได้ ดูป่าไม้ฟินแลนด์ อู้ สุดยอด อากาศดีดีข้างบนเนี่ย อากาศดีมากทุกคน <coughs> นี่จ้ะ นี่ ดูดอกไม้ ดอกไม้ ที่สวย สวยไหม เนี่ย สวยมาก ตรงนี้จะมองเห็นถนนใหญ่เลยนะทุกคน มองเห็น ท้องทุ่งทุ่งนา เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน ไปดูแม่น้ำ ทะเลสาบ โอ้ ท้องฟ้า สวย ขึ้นมาก็หอบแล้วทุกคน ว้าย เสียงก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะอยู่ เพิ่งจะหายจากไม่สบาย กลับมาจากไทยก็เป็นหวัด สงสัยจะติดหวัดบนเครื่องบินมี คนไออยู่ข้างหลังตอนนั่ง ดูสิ โอ้ ดูท้องทุ่งเลยทุกคน ทุ่งนาเนาะ เรียกฟาร์ม ทุ่งทุ่งทุ่ง ทุ่งนากำลังเขียว เขาก็ลง เขากำลังลงข้าว ดูท้องฟ้า ธรรมชาตินี่สวยจริงๆเลยทุกคน ชอบดู นี่แม่น้ำ ทะเลสาบ ขึ้นมาได้เฉพาะ หน้าร้อนนะจ๊ะ หน้าหนาวนี่ขึ้นมา รับรอง ตุ๋ยแน่ น่าขึ้นมาทำบาร์บีคิว เนี่ยเขาก็มีที่ทำบาร์บีคิวให้ ถือถ่านขึ้นมา ดู สวยไหมทุกคน เนี่ยสามารถทำบาร์บีคิวได้ นู่นโรงงานปูน เนี่ยทุกคน นี่คือ แผงโซลาร์เซลล์เนาะ ดูได้ใหญ่มาก ข้างล่างนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เออ เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ ของโลย่า ดูสิ มันใหญ่แค่ไหน ดู ดู โรงงานปูน ตรงที่เราอยู่นู่นนะ โอ้โห นี่ฟินแลนด์นะทุกคน ดูทะเลสาบสวยไหม ทะเลสาบเมืองโลย่า ที่โรงงานปูนตอนนี้เขากำลังมาทำถ่ายหนัง ถ่ายหนังใหญ่อะไรไม่รู้ เรื่องอะไรไม่รู้ น่าจะถ่ายหลายเดือนอยู่ ดู แผงโซลาร์เซลล์ ดูดิ จึ้งไหมทุกคน ใหญ่โตมโหฬาร ดูสวย อยู่บ้านเรือน อยู่ข้างล่าง สุดยอด สุดยอดความสวย โอ้ ขึ้นมานี่ก็สุดยอด อากาศดีมากเลย มีน้ำด้วย อากาศดีมากข้างบนทุกคนดูดิ แล้วก็สวยวิวสวยวิว ล้านห้า ห้าล้าน นี่ ให้ทุกคนดูบนเขา รอบๆเขา ดูท้องฟ้าดิ อืม นี่บนเขานะ ความสวย ความสวยงาม ว้าไม่ได้ลง หนาวมากเลยนะข้างบนเนี่ย เสียงแหบแล้วทุกคน โอเคนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวยจ้า